9 โมง
เฮ้ยวิ่งไปลอง
ขอบคุณมากทุกคนครับ
วิ่งแป๊บเดียว
ขอบคุณที่มาถ่ายรูปด้วยกัน รู้ว่าภูมิใจวันนี้เห็นแบบ หน้าตาแต่ละคนแบบ มีความสุขมากที่เห็นใส่ชุดควีนนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับวันจริงคง ได้ครับยินดีครับ ใครรวมๆครับ โอเคกลับบ้านนะครับ ขอบคุณมาก จ้า
พี่คุณครู
ดีใจเหมือนกัน
ไอ้บูมนี่
มีบูมด้วยเหรอ ไม่อยากฟังกลัวเละเทะอะ
ไม่มีใครบอก
ไม่มีใช่ป่ะเอาวันจริงดีกว่าวันจริง
จริงว่าไม่มี ไม่มีทั้งวัน
ไป นักเรียนเคารพขอบคุณครับคุณครู สวัสดีครับกลับบ้าน